มันมีอยู่คดีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบคุณผู้ชมครับที่เราตามกันมาการตายปริศนาของคุณโชคชนะหรือว่าคุณดุลอายุห้าสิบแปดปีคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนที่ไปเจอศพเขาเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในป่าใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
แล้วมีกระสอบป่านคลุมหัวแล้วคดีนี้ที่มันแปลกมากๆเลยก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้รถเขาถูกเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อ่าใช่ฮะรถ
มอเตอร์ไซค์เองเนี่ยเห็นบอกว่าถูกทำไมนะ
ล้มอยู่แถวๆหน้าบ้านห่างจากบ้านประมาณเจ็ดเมตรแล้วก็ในบ้านไปเจอรถกระบะที่บอกเจอคราบเลือด
หน้าบ้าน คุณผู้ชมครับคดีนี้มันก็เลยแปลกตรงที่ว่าแล้วสุดท้ายศพเจอถุงกระสอบคลุมหัว คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยโรงไม้คนนี้ก็คือคุณดุลโชคชนะ แล้วรถซึ่งจอดอยู่ในบ้านก็ดันเจอคราบเลือดคดีนี้ยังจับใครไม่ได้เลยนะฮะแล้วเชื่อว่ายังไงก็โดนฆาตกรรมเพราะว่าก่อนหน้านี้ด้วยความเคารพถ้าคุณผู้ชมจำได้คดีนี้ลูกเขาเนี่ยถูกตกเป็นเป้าที่สุด
อืม
เพราะเห็นบอกว่าลูกเนี่ยเสพยาแล้วก็สงสัยว่าลูกเนี่ยไปเกี่ยวพันกับการตายของพ่อหรือไม่จนสุดท้ายเนี่ยลูกเขาปฏิเสธว่าไม่จริงผมไม่ได้ทำผมจะฆ่าพ่อทำไมส่วนลูกก็อธิบายอีกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตัวเองไม่ได้อยู่บ้านคือกลับมาอีกทีนึงเนี่ยก็เจอว่ารถกระบะมันมีคราบเลือด
อืม
แล้วรถมอเตอร์ไซค์พ่อก็อยู่หน้าบ้าน ปมเนี่ยมันคาเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะจนถึงวันนี้คุณผู้ชมครับคดีนี้ก็จับใครไม่ได้คำถามคือเสี่ยโรงไม้ต้องถูกฆ่าแน่ๆล่าสุดคดีนี้ตำรวจบุกค้นแล้วนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้ตำรวจไปบุกค้นที่ไหนไอ้
เป็นบ้านของพี่เขยฮะแล้วก็ตัวของพี่สาวเขานี่แหละซึ่งมีที่ดินอยู่ใกล้ๆกันแล้วเขากำลังสงสัยบอกว่า
อ้าว
ก่อนหน้านี้มีคนให้ข้อมูลบอกว่ามันมีปมเรื่องขัดแย้งเรื่องของที่ดินหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ดินมรดกก่อนหน้านี้ทำให้เจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยต้องคลี่ปมข้อสงสัยทุกอย่างก็เลยลงบ้านของพี่เขยชื่อว่าคุณสมานนะฮะแล้วก็บ้านของพี่สาวก็คือคุณปราณีเป็นผัวเมียกันวันนี้เจ้าหน้าที่เองเนี่ยนำกำลังเข้าไปที่บ้านของคุณสมานแล้วก็ขอเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านซึ่งเบื้องต้นเองเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าไปขอดูพวกเสื้อผ้าชุดแล้วก็พวกอาวุธของใช้ที่อยู่ภายในบ้านอย่างจอบอย่างเงี้ยฮะ
ของใช้ทางการเกษตร
ใช่ฮะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะไม่แน่ใจมันจะมีภาพมุมสูงด้วยใช่ไหมที่ให้ตีกรอบมาเพราะว่าที่ดินของเสี่ยโชคชนะกับที่ดินของปราณีใช่ไหมพี่เขย
ครับ
จะอยู่ติดกันคุณผู้ชมฮะคือมุมหนึ่งเนี่ยตำรวจเขาก็เลยกำลังสงสัยว่าเจ้าตัวเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นศพแล้วเจอว่าถูกคลุมด้วยกระสอบเนี่ยนะฮะเขาหายตัวไปตั้งแต่วันไหนนะ
อืม เอ่อหายตัวไปเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดลอยต่อวันที่ยี่สิบแปดฮะ
แล้วสุดท้ายก็คือมาเจอศพก็คือ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองฮะช่วงที่เจอศพ
วันที่เท่าไหร่
เอ่อ
ช่วงวันที่เจอศพเนี่ยนะฮะเพราะวันที่หายไปเนี่ยณวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางญาติๆก็แปลกใจคือกลับมาแล้วเนี่ยไม่เจอใครถูกไหม
อืมใช่ฮะ
จนกระทั่งไปไปมามาเนี่ยศพเนี่ยถูกฝังอยู่ในป่าและนี่ก็คือบ้านสองหลังซึ่งอยู่ติดกันเนี่ยนะครับ วันนี้ตำรวจไปบุกค้นมันจะมีภาพตอนตำรวจเนี่ยสอบปากคำพี่เขยก็คือคุณสมานแล้วก็ไปค้นดูในรถด้วยนะฮะแล้วขอดูเสื้อผ้านี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นว่าใส่ชุดอะไรยังไงเพราะแน่นอนที่สุดเสี่ยโรงไม้ตอนที่ตายเนี่ยเข้าใจว่าโดนทุบหัวนะฮะเขาก็เลยขอดูเสื้อผ้าซึ่งอันนี้เดาเอาว่าขอดูว่ามีการติดลงติดเลือดหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเลือดปริศนาติดท้ายรถของเสี่ยเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เขาก็เอารถมอเตอร์ไซค์ของสมานเนี่ยมาดูด้วยวันนี้คุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยตอนที่รู้ว่าบ้านพี่เขยโดนค้น ก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าทางฝั่งคุณสมานเองเนี่ยเขาก็แฟร์นะฮะเขาพาผู้สื่อข่าวไปเดินสำรวจด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ฮะเบื้อง
คุณสมานวันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราหลังจากที่โดนค้นบ้านเพราะบ้านเขาเนี่ยเป็นสวนมะม่วงคุณผู้ชมฮะแล้วตำรวจสภ.หนองม่วงไข่นำตัวไปสอบปากคำวันนี้เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
คือเจ้าตัวบอกว่ายืนยันว่าไม่รู้ว่าวันเกิดเรื่องเนี่ยเขาเนี่ยก็คือตัวของคนตายที่เป็นน้องน้องเมียเนี่ยไม่รู้ไปไหนแต่ว่าตอนนั้นเองเท่าที่ทราบตอนเช้าคือไปช่วยงานศพในชุมชนเท่านั้นเองยืนยันในความบริสุทธิ์ใจวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาขอตรวจค้นก็ให้ตรวจแต่เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอพวกกระสอบที่อยู่ในบ้านหนึ่งกระสอบอันนี้เราเลยถามว่ากระสอบที่เจอเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าเพราะว่าศพของน้องเมียก็ไปเจอกระสอบคลุมร่างเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกระสอบนี้มันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วพร้อมที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจเนี่ยฮะกระสอบที่เจ้าหน้าที่ไปเจอมันคล้ายๆกับที่เจอที่ศพ
ลองเปิดภาพตอนไปเก็บศพเสี่ยโรงไม้ขึ้นมาหน่อยสิขวามือฮะเปลี่ยนภาพหน่อยสิฮะ แล้วจะได้พบว่าจริงๆวันนี้ตำรวจเนี่ยกำลังค้นหากระสอบ
อืม
เพราะกระสอบมันคลุมหัวอยู่ วันนี้มีกระสอบบ้านนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาทำนะ
ครับ
แล้วเขาอธิบายเรื่องกระสอบว่ายังไง
บอกว่ากระสอบเนี่ยบ้านผมเลี้ยงไก่ก็จะเอาไว้เลี้ยงไก่ก็คือเอาไว้รองตรงพื้นเนี่ยปกติอยู่แล้วมันก็เลยจะมี
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนอกจากกระสอบที่เจอแล้วทีมข่าวของเราได้เน้นถามเรื่องปมปัญหาที่ดินเพราะก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าขัดแย้งมาจากเรื่องการซื้อขายที่ดินเจ้าตัวยืนยันว่าผมไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปมเรื่องซื้อขายที่ดินมันมีปมเรื่องมรดกที่ดินมันคืออะไร
อืม อ่าคือที่ดินเนี่ยของครอบครัวเนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมดสองแปลงด้วยกันอาที่แรกก่อนฮะเปิดที่ดินแปลงนี้ก่อนเบื้องต้นเนี่ยที่ดินแปลงหนึ่งเขาอยู่ติดกันทั้งคู่เลยสองแปลงเนี้ยตัวของปราณีก็คือเมียของพี่สมานฝั่งซ้ายมือเนี่ยแหละฮะเบื้องต้นเนี่ยปราณีกับตัวของโชคชนะเขาเป็นพี่น้องกันแล้วเขาเคยแบ่งแยกมรดกกันเรียบร้อยและแบ่งกันลงตัวแต่ที่ดินตรงจุดนี้เราถามว่ามีปัญหาหรือเปล่าที่เราเปิดให้ดูเพราะว่าตัวคุณโชคชนะจะพักอาศัยอยู่ตรงจุดนี้แล้วเขาก็หายจากบ้านนี้เขาบอกแปลงนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่แปลงที่มีปัญหาจะเป็นแปลงวันนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นก็คือบ้านพักของพี่ปราณีนี่แหละ แปลงนี้ดันมันเป็นที่ดินที่เหมือนลักษณะคือแบ่งกันแล้วแต่ยังไม่ได้กั้นรั้วสีส้มคือของคนตายคือโชคชนะสีเหลืองคือของตัวของพี่ปราณีคุณผู้ชมฮะตรงจุดนี้เองเนี่ยครอบครัวเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ปราณีเคยพยายามจะติดต่อขอซื้อที่ดินตัวของโชคชนะไอ้สีส้มๆเนี่ย
เปิดเพจเต็มจอครับสีส้มครับเปิดสีส้มครับไม่ต้องซ้อนหลายสีครับ
ขอ ขอ อืม
นี่ฮะ
เนี่ย
และยังไงต่อ
เขาบอกขอซื้อหลายครั้งแต่ตัวของคุณโชคชนะไม่ยอมขายให้เขาก็เลยสงสัยว่าอันนี้คือปมขัดแย้งหรือเปล่าที่ตัวโชคชนะไม่ยอมขายที่ให้ทำให้คุณปราณีเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในครอบครัว
แล้วทำไมปานีถึงอยากได้ที่ตรงนี้
เขาบอกที่เขาติดกันแล้วตัวของคุณโชคชนะไม่ได้ใช้ที่ตรงนี้จะเห็นว่าฝั่งขวาคือบ้านของคุณปานีแล้วมันจะมีพวกไอ้ที่จอดรถบ้างอุปกรณ์การเกษตรที่เลี้ยงไก่ก็จะมาล้ำที่ของตัวคุณโชคชนะอยู่ฮะ
อืม เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าคุณปานีอาจจะได้อยากอยากได้ที่ไหมแต่พี่สมานเขาบอกเรื่องที่ดินเขาไม่ได้ขัดแย้งด้วยนะฮะฟังเสียงพี่สมานเปิดใจฮะ
อืม
มีอย่างครับมีอย่างมีอย่างอู้
ไม่ไม่หนูแค่ถามนิดนึงว่าตอนนี้เขาเขาค้นอะไรยังไงบ้าง
ก็ วันนั้นวันนั้นเราอยู่ที่ไหนวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะกี่โมงเราเราอยู่
อยู่นี่ครับอยู่นี่แล้ว
เราเข้ามาสวนตอนกี่โมงครับ
โบแต่โบเต็มวัด
ข้างเสียเจ้าข้างเสียกินนี่ยัง
ยก
วันนั้นนะคะวันที่เขาหายตัวไปพ่อมาที่สวนเหรอคะมาเก็บของเก่า
โบโบเดี๋ยวโบเดี๋ยวโบเดี๋ยว
เข้า เข้า
มากี่รอบ
ยืนวัด
พ่อ
มา
อะพ่อ
ได้เจอ
กี่รอบ
วันนั้น
พ่อได้เจอปะ
ไหน
ได้เจอเขาไหมคนตาย
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เอาละเอาละเอาละ
เอาละเอาละเอาละปอก่อนปอ
เดี๋ยวผม
พ่อเราเราเขาตำรวจบอกไหมว่าเขามาค้นเอา
ก่อน ปอขนาด
เขามา
บอบอผมโบเดี๋ยว
อะไรไป
พ่อแล้ว
อยู่เจ็ดวัด
กระสอบเราไว้ทำอะไร
เย็น
กระสอบ
ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าว
ใส่ข้าว
ใส่ข้าว
อืมเรากังวล
มันมีเยอะปะ
ยก
ไหมที่ตำรวจเอากระสอบไปตรวจ ดี เอ็น เอ
ครับ
เพราะว่ากระสอบเรามันมันมีลักษณะคล้ายกันที่ที่พบในศพกังวลกังวลไหมพ่อ
ส่วนตัวเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรใช่ป่ะพ่อเราให้ความร่วมมือตำรวจ
โบเดี๋ยวโบเดี๋ยวโบ
เราเคยมีปากเสียงหรือมีปัญหากับกับคนตายไหม น้องเสริม
เห็นว่า ก่อนหน้านี้พ่อพยายามที่จะซื้อที่จากเขาเหรอคะเพราะว่าที่ดินมันติดกันตรงบ้านพักเรา คุยกันประมาณช่วงตอนไหนอะพ่อ
ชมครับสัมภาษณ์ก็เหมือนไม่อยากจะสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาจริงไม่ผิดก็คุยไปเถอะนะฮะตาสมานจะได้เคลียร์ไม่อย่างนั้นนักข่าวกับตำรวจก็จะไปหาลุงทุกวันเนี่ยนะฮะและยิ่งเจอกระสอบด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาทำนะฮะทั้งหมดนี้แน่นอนที่สุดกับเสี่ยโรงไม้ที่ตายปมมันคืออะไรยังไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ก็คือว่ากลับมาฮะ มันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าวันที่เสียหายไปจากบ้านคือวันที่
ยี่สิบเจ็ดฮะ
และเจอศพวันไหน
วันที่หนึ่งมิถุนาครับ
เท่ากับว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็มาหนึ่งใช่ไหม
อืม ครับใช่ฮะ
เท่ากับว่าประมาณห้าวันล่าสุดเนี่ยรถกระบะของเสี่ยที่มันเปื้อนเลือดเนี่ยแหละคือปริศนาฮะว่าตอนนี้ผลเลือดยังไม่ออกใช่ไหม
อืม อืม
ว่าเลือดนี้มันเลือดเสี่ยหรือเปล่ากลับไปที่รถกระบะหน่อย เพราะเขากำลังสงสัยว่าถ้าสมมติเสี่ยถูกฆ่าและเอากระสอบคลุมหัวคนร้ายมันน่าจะใช้รถเสี่ยเนี่ยแหละฮะเอาศพเสี่ยขนไปโยนในป่าแล้วก็เอารถมาจอดไว้เลือดเสี่ยก็เลยติดรถล่าสุดเราได้วงจรปิดมาเป็นนาทีที่รถของเสี่ยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไปวิ่งอยู่แถวไหน
ก็คืออยู่แถวๆบ้านนี่แหละก็คือตามข้อมูลบอกว่าก่อนที่เสี่ยจะหายตัวไปเนี่ยมีการใช้รถคันนี้อยู่เป็นประจำซึ่งเป็นรถกระบะก็จะเห็นว่าวันที่ยี่สิบหกก่อนวันที่เสียหายหนึ่งวันเสี่ยเองเนี่ยมีการขึ้นรถคันนี้ไปกับตัวของหลานแล้วก็ภรรยาก็จะใช้ชีวิตตามปกติแบบนี้เห็นบอกว่ามีการไปส่งเมียเพราะว่าเมียทำงานอยู่ต่างพื้นที่ก็เลยจะเป็นภาพกระบะคันนี้ขับไปส่งแล้วก็ขับกลับมาที่บ้านหลังจากนั้นมันก็จะปรากฏภาพสุดท้ายที่มาเจอเสี่ยก็คือว่า เสี่ยเองเนี่ยเขาจะมีการขี่รถอันนี้คือรถขนไม้ที่บอกไปขายไม้กันมาก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ยี่สิบหกภาพวันสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือภาพนี้ฮะเสี่ยออกไปงานศพ ตอนช่วงเช้าออกไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปช่วยงานศพหลังจากนั้นเสี่ยรับโทรศัพท์แล้วก็กลับไปที่บ้านสุดท้ายเสี่ยไม่ถึงบ้านมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทาง
อืมแล้วแล้วแกก็ไปเป็นศพอยู่ในป่า
ใช่ฮะ
มันก็เลยแปลกตรงที่ว่าใครเอาศพแกไปทิ้งในป่าวันนี้ยังเป็นปริศนานะฮะ